ฟันผุทำให้เป็นมะเร็งที่ลิ้นได้จริงหรอ เรามาฟังกันนะคะว่ายังไง ฟันผุอะค่ะไม่ใช่สาเหตุโดยตรงที่ทำให้เป็นมะเร็งที่ลิ้นนะคะ แต่การที่ฟันผุจนมันแหลมคม หรือฟันแตกจนมันแหลมคม แล้วก็คอยเสียดสีลิ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นแผลซ้ำๆบ่อยๆ ครั้ง อันนั้นแหละค่ะที่จะทำให้มันเป็นมะเร็งที่ลิ้นได้ สัญญาณอันตรายอะไรที่ทำให้เราสังเกตตัวเองนะคะ ว่าเราจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งที่ลิ้นได้ เรื่องที่ 1 แผลที่ลิ้นเกิดขึ้นซ้ำๆ เรื่องที่ 2 มีก้อนหรือตุ่มผิดปกติเกิดขึ้นที่ลิ้น เรื่องที่ 3 ก็มีฝ้าขาวหรือมีลักษณะสีแดงๆที่ลิ้นตลอดเวลา แล้วเราจะป้องกันตัวเองไม่ให้เจอเรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไงอันดับแรกเลยพบทันตแพทย์ทุก 6 เดือน เพราะว่าคุณหมอเขาก็จะคอยเช็คฟันผุฟันแตก หรือตรงบริเวณที่มันคม หรือแม้กระทั่งถ้าคุณหมอเจอแผลบริเวณลิ้นเนี่ยก็จะมีการซักถามเพื่อคัดกรองก่อน เรื่องที่ 2 คอยดูแลสุขภาพฟันของเราให้ดีตลอดเวลานะคะ หมั่นแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เพื่อให้สุขภาพฟันดีไม่มีพวกปัญหาฟันผุสารแปมก็มีฟันผุก็รีบรักษานะคะ อย่าปล่อยเอาไว้จะทำให้ช่วยป้องกันได้ สรุปง่ายๆนะคะ ฟันผุไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็ง แต่การที่มีฟันผุจนมันแตกบิ่นแล้วคม แล้วก็เสียดสีที่ลิ้นเป็นประจำจนเป็นแผลซ้ำๆ ก็จะมีโอกาสทำให้เป็นมะเร็งที่ลิ้นได้ค่ะ